เราจะเข้าสู่พิธี
อรุณสวัสดิ์ครับตอนนี้เวลาตี 5กว่าวันนี้เราจะมาดู เขาปั่นแข่งกันขึ้นอินทนนท์นะครับผมคนพันอึดของปี 2024 วันนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าบรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็วันนี้เรามีโอกาสดีคือเราได้รับอนุญาตให้เข้าไปถ่ายนะครับผมป่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน ก็คนเยอะมากนะครับผม นี่ยังเช้าอยู่เลยแต่รู้สึกว่ามากันเป็นพันๆคันนะ เมื่อคืนผมมานอนนี่นะครับผมดอยอินทนนท์ไม่มีที่พักเลยทั้งดอยเต็มหมดเลยไม่ว่าจะเป็นข้างล่างข้างบนนะครับ ก็กว่าจะหาที่พักได้ค่อนข้างนานเหมือนกันพาครอบครัวมาเที่ยวด้วย เนี่ยถึงละไปดูงานกันบรอมตันครับ โอ้ยเปลี่ยนจานหน้าเรียบร้อย
ครับผมกลัวขึ้นไม่ไหว
ครับผม
นี้เรามาสนุกร่วมกันไทยเทศคืออันเดียวกัน overall ชาย 10 รางวัลได้รับถ้วยรางวัลนะครับ overall หญิง 10 รางวัลได้ถ้วยรางวัล 3 2 1 go เจอกันนะครับไปเลยครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในการ ปั่นจักรยานพิชิตยอดดอยอินทนนท์นะครับ
ตอนนี้จากกลุ่มใหญ่ๆนะครับ มันก็จะแตกกลายเป็นกลุ่มเล็กๆ ตัวใครตัวมันมี breakaway ไปหนึ่งคน นอกนั้นก็จะเป็นกลุ่มก้อนเล็กๆแล้วนะครับผมก็แล้วแต่ใครที่อยู่กับเพจใครได้
เข้าแล้วกลางถนนไปเรื่อย
เป็นไงบ้างฮัมยังเหลืออยู่ไหม
นี่ก็ประมาณ 60%
60% นะครับ
ไปได้ น่าจะไปหมดแบบ หมดพวบเลยตรง หน้าพระธาตุ
ได
ร้อดูกัน
ครับตอนนี้กี่วัตต์ครับตอนนี้กี่วัตต์ครับ
330ฮะ
330นะครับผมโหดร้าย ได้เป็นกำลังใจครับฮามเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เราอยู่กันเหนือเมฆแล้วนะครับผมหนาวมากๆดูบรรยากาศ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ6 กิโลสุดท้ายครับตอนนี้มากันข้างหลังแล้ว นี่คือเส้นชัยเราจะมาดูกันที่เส้นชัยเลย ว่าใครเข้า คนไทยคนแรกนะครับผม น้องใหม่ครับ แล้วผมลากันไปก่อนครับก็เก็บภาพบรรยากาศของ งานดอยอินทนนท์มาฝากนะครับผมก็ ใครที่ขึ้นไปได้ก็สุดยอดหรือว่าแค่มาเฉยๆก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผมก็ไว้เจอกันงานหน้าเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวกันใหม่แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ